ต้อนรับลูกทุ่งสาวดาวค้างฟ้าสิรินทรานิยากรเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะฮะ สวัสดีนะครับเรียนเชิญฝั่งนี้ได้เลยนะฮะ ขอเสียงหน่อยอย่าแผ่วอย่าแผ่วมาเลย มาเร็ววัยรุ่น เมื่อกี้แอบเห็นแฟนๆยืนรอถ่ายรูปเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แล้วแฟนๆเขารู้ด้วยว่าตรงไหนที่จะสามารถไปถ่ายได้
นั่นสิ
เขาไปดักหน้าห้องน้ำ คือตรงเนี้ย เดินกลับก็ห้องน้ำเดินออกก็ถึงงานแล้วเพราะฉะนั้นจุดนี้แหละ ได้ถ่ายแน่นอน
เจอแน่นอนนะคะ
ครับผมก่อนอื่นสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผม
สวัสดีค่ะ
อยากให้ทักทายทั้งแขกผู้มีเกียรติผู้บริหารแล้วก็แฟนๆที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางไลฟ์ด้วยนะฮะเรียนเชิญครับ
สวัสดีท่านผู้เกียรติทุกท่านนะคะท่านรัฐมนตรีกลับไปแล้วนะคะแต่ก็ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้รวมถึงที่กำลังชมอยู่ทาง Facebook ด้วยนะคะ Facebook Live ซึ่งตัวเองดีใจมากๆค่ะที่ได้ได้รับเกียรตินี้ขึ้นมาประกาศรางวัลที่ถือว่าเป็นสุดยอดจริงๆ
ครับ
ชื่นใจชื่นใจกับทุกๆรางวัลที่ทุกท่านได้รับนะคะแล้วก็ชื่นใจมากๆกับรางวัลที่ทากำลังจะขึ้นมาประกาศให้กับคนที่จะได้รับจากการโหวต
เหมือนเป็นลูกชายนะ จะพูดประมาณนั้นได้ไหมประมาณนั้นนะ
ไม่ใช่ลูกชายธรรมดาเป็นลูกชายแห่งชาติเลย
อ่า เนาะ อ่ะก่อนที่เราจะไปประกาศขอถามก่อนแล้วกันครับว่าตอนนี้ทำอะไรอย่างไรอยู่บ้างครับ
ก็ที่อสมทค่ะก็จะรายการวิทยุอยู่นะคะที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ช่วงวันจันทร์ถึงวันพุธก็ สิบโมงถึงบ่ายโมง
ครับ
จะเป็นเพลงลูกทุ่งนะคะหลากหลายรูปแบบถ้าเป็นวันเสาร์ เจ็ดโมงครึ่งถึง สิบโมงเช้าจะเป็นลูกทุ่งในยุคกลางและยุคเก่าที่เป็นลูกทุ่งแท้ๆเป็นต้นฉบับจะได้ฟังในช่วงเวลานั้นค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพูดถึงเพลงลูกทุ่งอยากจะถามถึง วงการเพลง
เอาดูก่อนมีเออด้วยนะ
ณตอนนี้
มีทำอาหารด้วยไม่ทราบ
อ๋อ
เมื่อกี้ตาเด็กสมบูรณ์กับหรือยังเพราะว่าทำรายการออก
ยังอยู่ไหมฮะยังอยู่นะตรงนี้ฮะนี่นี่เดี๋ยวผมจำได้
เพราะว่า ทำรายการอาหารออกออกออก TikTok ค่ะออกหลายช่องมากค่ะ
ชื่อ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  ชื่อช่องยังไง เราเราเรา search ไว้ยังไงบ้าง
อ๋อสิรินทราสิรินทรา Channel นะคะ
ยังไงนะผมบอก
จะชอบทำอาหารค่ะ
ช้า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 ผมขอแบบสะกดทีละตัวเลย
ชอบทำไม่ แบบ นะ
เราเราเราไม่ต้องขายของเยอะแต่เราสะกด
สิ สิรินทรา Channel นะคะนะแล้วก็สิรินทราสิบหก
อ๋อ
TikTok เนี่ยนะคะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเผื่อจะมาเป็นเป็นเป็นซอสปรุงอาหารอะไรอย่างงี้
สปอนเซอร์ อ๋อ
นิดนึง
ได้ได้เพราะเราก็ใช้อยู่แล้วด้วยเนาะใช่ไหม
อุ้ยของเขาดี
เนาะ
ดีมากด้วย
มีครบทุกอย่างเลย
ไม่ใช่ดีธรรมดาดีมาก
โอ้
ผมบอกของเขาดีไม่งั้นเขาจะได้รางวัลเหรอ
เนาะ
โอ้เวลาเขาแบบเราใน TikTok มาเดี๋ยวเขาจะมีเต้นมีอะไรของเขาน่ารักน่ารัก
โอ้ย
แล้วของเขานี่คุณภาพบอกเลยนะคะทุกๆอย่างที่ออกมานะ
ไม่ต้องมองทางนี้เยอะเขามองทางนี้อย่างเดียวก็พอครับ ครับผม
สุดยอดมากค่ะ
ผมซิลินทรา Channel นะฮะครับผม
ใช่ อ๋อแล้วมีนี่ด้วยเดี๋ยวสิอ๋อเป็น
อ่า อ๋อครับครับครับ อ่ะ
commentator เป็น commentator รายการไมค์หมดหนี้มหาโชคนะคะแล้วก็เป็นพิธีกรรายการสิบเจ้ามวยไทย
ครับผม ครับผม
เป็นหลายอย่าง
ครับ
ค่ะ ตอนนี้เบาหวานก็เริ่มเป็น
ครับ
อ๋อแต่ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพ
ครับก็ก็ก็เดี๋ยวไปไปวิ่งแบบพี่เต๋าได้
อ๋อได้เลยค่ะ
นะ ผมว่ามันน่าจะดีขึ้นเบาหวานความดันเนี่ยช่วยได้
ได้ใช่ไหม
นะครับ
ได้ค่ะ ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป จะว่าไปแล้วในความเป็นลูกทุ่งของเราเนี่ยถ้าหากว่าเราจะฟังในยุคก่อนๆก็จะมีเรื่องของท้องไร่ท้องนาความเป็นชีวิตการวิถีชีวิตของคนหรือแม้แต่เรื่องราวที่จะบรรจุในบทเพลงลูกทุ่งให้เราได้ย้อนเห็นถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆว่าจะเป็นอย่างแหลม
ครับ แห่งปีประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่
รางวัลสุดยอดคนบันเทิงแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ ดาวรุ่งลูกทุ่งเสียงดีดีกรีลูกชายแห่งชาติไรอันกาจบัณฑิตค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะฮะ ทุกคนนะ มีป้ายไฟหยิบขึ้นมา ไม่แน่ใจว่ากล้องนี้สามารถถ่ายไปตอนไลฟ์ได้หรือเปล่านะครับโอ้โหวันนี้มาเชียร์กันเยอะมากนะฮะ เรียนเชิญไรอันด้วยนะครับ
กรี๊ดดังๆเลย
เรียนเชิญตรงกลางได้เลยนะฮะ และลำดับนี้นะครับขอ ทีม มะหมีทีมแฟน เนาะเรียนเชิญนะ
ก็สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติแล้วก็มิตรรักแฟนเพลงทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ <laughs> รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับกับรางวัลที่ได้มานะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับแรงโหวตทุกแรงแล้วก็ทุกแรงเชียร์แรงใจเลยนะครับขอบคุณทางค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับขอบคุณ ทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรางวัลนี้ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะมองว่า แฟนคลับเนี่ยเป็นลมใต้ปีกนะครับสำหรับผมก็คือเป็นปีกที่ทำให้ผมได้บินสูงขึ้นที่สุดขอบคุณทุก แรง กระพือปีกทุกปีกที่ช่วยนะครับรักทุกคนมากๆครับขอบคุณครับ
ขอเชิญให้กับไรอันด้วยนะฮะ และหลังจากนี้นะครับผมขอเรียนเชิญนะครับ น่ารักมาก ต้องบอกว่าเป็น บุคคลที่คะแนนเนี่ยพุ่งแซงปรี๊ดขึ้นมาตอนท้ายเลยนะสุดยอดมากทุกคนยอดเยี่ยมมากจริงๆนะฮะ ยินดีด้วยนะครับ ว่าไงสามารถยกมือได้เลยนะครับ เราลองแบบกรี๊ดแบบไม่หยุดได้ไหมเอาขอเสียงแบบแรงเลยนะ เรียนเชิญคุณสิรินทราได้เลยนะครับเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะ เรียนเชิญด้วย
แม่นะ
ต้องเรียกว่าพี่แล้วมั้งแบบนี้ทีมพี่ทีมน้องได้ไหมอ่ะ ไม่เอาทุกคนบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ทีมมัมหมี่ทีมแฟน เรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือกับทั้งสามท่านบนเวที
สุดยอดมากครับพัดโอ้โห เมื่อสักครู่เสียงกรี๊ดดังมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับอ่ะคุณกลับมาก่อนนะ
โอเค
วันนี้
ผมกำลังงงอยู่ผมต้องลงหรือผมต้องอยู่ตรงนี้
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมว่านอกจากที่เราจะประกาศรางวัลแล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยคือสุดยอดคนบันเทิงแห่งปีเราเนี่ย
ครับ
น้องไรอันครับแฟนๆแม่ๆทุกคนครับ เสียงกรี๊ดมาอีกรอบได้ไหมเสียงกรี๊ดมาหน่อย
ไรอันเขามีของ